สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแก้ไข วิธีการ install โปรแกรมไม่ได้นะครับผม อันนี้เป็นปัญหาส่วนตัวเลยนะครับ อยู่ดีๆก็เกิดขึ้นนะครับ ก็เรื่องมีอยู่ว่าตอนแรกจะเอาโปรแกรม การ์ดจออัปเดตใหม่นะครับผมก็คือดาวน์โหลด driver ใหม่มานะครับ แล้วก็จะลง driver การ์ดจอใหม่ ตอนแรก driver ลงได้นะครับ และจะลงโปรแกรมเสริมของ driver ที่เรียกว่า จี พี ยู Tweak ของทาง ASUS นะครับผม มันลงไม่ได้นะครับ เดี๋ยวทำให้ดูนะครับผม ไอ้ส่วนนี้คือ driver การ์ดจอนะครับ ที่ผมโหลดมา นี่มันจะมีทั้ง driver การ์ดจอคือด้านบนนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็น จี พี ยู Tweak ที่เป็นตัวโปรแกรมเสริมเพื่อปรับแต่งการ์ดจอ ให้เสถียรในแบบที่เราต้องการนะครับ อย่างเช่น ให้ overclock โปร อา overclock การ์ดจอ หรือว่า ทำให้การ์ดจอแบบเสียงเบา หรือว่าใช้แต่พัดลมอย่างเดียวอะไรประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวจะ ทำให้ดูก่อนนะครับ ตอนที่ install ได้นะครับ ตอนนี้เราเอาตัวโปรแกรมอยู่ที่ Drive C นะครับผม ที่ Desktop Drive C ของผมเป็น เอส เอส ดี นะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองลง driver กดปึ๊กมันก็จะ ขึ้นมา นี่ เนี่ยมันก็จะให้เรากดลง driver ได้นะครับ อันนี้คือลงได้ปกติ อ่ะ cancel ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดู จี พี ยู Tweak นะครับ ตอนนี้โหลดมาหลายเวอร์ชันเลย ไปไปมามาก็มี ตอนแรกคิดว่าเวอร์ชันล่าสุดเนี้ยจะจะลงได้ แล้วมันก็ลงไม่ได้นะครับ แล้วก็มาดูเวอร์ชันอื่น ก็ลงไม่ได้เหมือนกันนะครับผม เดี๋ยวมาทดสอบนะครับ อ่า ตอนนี้โหลดมาแล้วก็ extract ไฟล์เรียบร้อยนะครับ มันก็จะเป็นไฟล์ setup ลอง setup ดูนะครับ นี่ก็กดได้นะครับ อ้าวค้าง อ่า แต่พอตอบ yes ขึ้นมา มันก็ดันขึ้นว่า Error reading setup initialization file นะครับผม ถ้าแปลไทยก็เหมือนแบบว่าการอ่าน ติดตั้งระบบมีปัญหานะครับ เป็นทุกอันเลยนะครับ จี พี ยู Tweak ที่โหลดเวอร์ชัน ใหม่ๆมานะครับผม อ่า มาดูอีกเวอร์ชันหนึ่ง ก็เป็นเหมือนกันนะครับผม แต่เรามีวิธีแก้นะครับ ถ้ามันเป็นกรณีอย่างนี้ ถ้าไม่ได้เป็นเหมือนผม หรือว่าเป็นกรณีอื่นๆของ น้องๆ หรือว่าเพื่อนๆนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ วิธีแก้ ตามมาเลยครับ มา ตอนนี้ผมต้องการตัว จี พี ยู Tweak หรือว่าโปรแกรมอื่นที่น้องๆ หรือเพื่อนๆ เป็นแบบผมนะครับ ที่มีการ Error ของการ Setup ไฟล์ไม่ได้นะครับ แล้วก็มาที่ตัวนี้ อันนี้เราเป็นโปรแกรมที่เราจะลงก่อนนะครับ ลงก่อน Driver การ์ดจอนะ จี พี ยู Tweak แล้วก็ Copy มาครับ อ่า Copy มา Copy ไปไหนครับ Copy ไปไดรฟ์ C ครับ กดที่ไดรฟ์ C นะครับ แล้วก็วางตัว Setup เลยครับผม กดก็ Continue ไปนะครับ นี่ กดพอมาย้ายไฟล์มาที่ไดรฟ์ C เสร็จปุ๊บ ลองกด Setup เหมือนเดิมนะครับ นี่กด Yes แต่ว่ามันลงได้ครับ นี่เป็นไง โอ้โห เดี๋ยวเราจะลงให้มันสุดเลยนะครับผม ดูว่ามันจะลงได้จริงหรือเปล่า เข้าปุ๊บ อ่า Setup ไป Next นี่ได้ C ไปเลยนะครับ ตามนี้ หรือว่าใครอยากจะเปลี่ยนช่องก็มาที่ Browse ได้นะครับ อยากจะไปไว้ไฟล์ไหนประมาณนี้นะครับผม อันนี้ก็กด Next นะครับ ตามสูตรเลย นี่ ลงโปรแกรม อ่า มาแล้ว จี พี ยู Tweak ตัวล่าสุดปี สองพันยี่สิบ ของ จี ที เอ็กซ์ เก้าเจ็ดศูนย์ นะครับ การ์ดจอที่ผมใช้อยู่ Simple กับ Performance อัน Next ไป ตอนนี้เขาจะให้กดอะไรนะ Restart ครับ แต่เรายังไม่กดนะครับ โอเคไป ตอนนี้ก็ลงโปรแกรมเรียบร้อยนะครับผม วิธีนี้ก็ถือว่าแก้ไขได้พอสมควรนะครับ ถ้าใครมีปัญหาในการ Set up Error File ก็ลองใช้แบบนี้ดูนะครับผม คลิปนี้ก็มาบอกกันเท่านี้นะครับ หาวิธีตั้งนาน กว่าจะได้นะครับ แหมลงโปรแกรมไม่ได้นี่เซ็งมาก แล้วก็ขอบคุณนะครับที่รับชมเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ